ร่ำรวยเงินทอง ฟู่กุ้ยจีเฉียง สวัสดีครับ ฟู่กุ้ยจีเฉียง เป็นสำนวนภาษาจีนที่มีความหมายดีเยี่ยม แปลว่า ร่ำรวยและเป็นสิริมงคล เป็นคำอวยพรที่นิยมใช้กันมาก โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสำคัญอย่างตรุษจีนครับ นอกจากฟู่กุ้ยจีเสียงแล้ว ยังมีคำอวยพรและสำนวนภาษาจีนอีกมากมาย ที่เกี่ยวข้องกับความร่ำรวย โชคลาภและความเจริญรุ่งเรือง ที่คุณสามารถนำไปใช้ได้ เช่น คำอวยพรที่เกี่ยวข้องกับความร่ำรวยและโชคลาภ นี่คือบางส่วนของคำอวยพรยอดนิยม
恭喜发财恭喜发财ความหมายคือ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง หรือ ขอให้มีโชคลาภ เป็นคำอวยพรที่ได้ยินบ่อยที่สุดในช่วงตรุษจีนเลยครับ
财源广进财源广进ความหมาย เงินทองไหลมาเทมา ขอให้โชคลาภหลั่งไหลมา เหมาะกับการอวยพรธุรกิจหรือการค้าขาย
招财进宝招财进宝ความหมาย กวักเงินกวักทอง มีโชคลาภ เงินทองไหลมาเทมา เป็นสำนวนที่นิยมใช้ประดับตกแต่งบ้านหรือร้านค้าด้วยครับ
จินยื่อหม่านถาง ความหมาย ร่ำรวยเงินทอง หรือทองหยกเต็มบ้านเต็มคลังสมบัติ สื่อถึงความมั่งคั่งและสมบูรณ์พูนสุข อี้เปิ่นว่านลี่ ความหมาย ลงทุนน้อยได้กำไรมหาศาล หรือกำไรมากมาย เหมาะกับการอวยพรเรื่องธุรกิจการลงทุน ยื่อจิ้นเต้าจิน ความหมาย ทุกวันมีแต่ความร่ำรวย หรือมีเงินทองเพิ่มขึ้นทุกวัน เป็นคำอวยพรที่เน้นการมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ฉายเหยียนกุนกุน ความหมาย เงินทองไหลมาไม่ขาดสาย หรือเงินทองไหลมาเทมาเหมือนลูกกลิ้ง สื่อถึงเงินทองที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่หยุดยั้ง